สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครแอป TikTok นะครับผม ซึ่งเป็นแอปพลิเคชันยอดนิยมนะครับในปี สองพันยี่สิบ วิธีการสมัครนะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องไปดาวน์โหลดแอป TikTok ก่อนนะครับผม ซึ่งมีดาวน์โหลดให้ดาวน์โหลดทั้ง iOS และก็ Android นะครับ เมื่อเพื่อนๆดาวน์โหลดแอปเสร็จแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดแอป TikTok การใช้งานครั้งแรกนะครับผม ทางแอปจะให้เราเลือกข้อมูลเพศนะครับ ถ้าไม่อยากระบุก็ให้กดข้ามไปเลยนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่คำว่าถัดไป เลือกความสนใจของเรานะครับผม เราสนใจในหมวดหมู่ไหนนะครับ เราก็เลือกในหมวดหมู่นั้นนะครับ ซึ่งเลือกได้มากกว่าหนึ่งนะครับ ผมก็จะเลือกเป็น ถ้าไม่อยากเลือกก็ให้กดข้ามนะครับ มุมขวาบน ผมจะเลือกเป็น ประมาณห้าหมวดหมู่นะครับ แล้วก็จิ้มไปที่คำว่าเริ่มดู เข้ามาสู่ในหน้าแรกของแอป TikTok นะครับ ถ้าเราต้องการเล่นวิดีโอเราก็กดจิ้มไปที่ปุ่มที่อยู่ตรงกลางนี้นะครับ เล่นหยุดวิดีโอนะครับ จิ้มที่ปุ่มตรงกลาง แล้วก็ให้เพื่อนๆดูแท็บที่อยู่ด้านบนนะครับ จะมีสองแท็บ จะมีคำว่ากำลังติดตาม ถ้าเราเลือกกำลังติดตามนะครับ วิดีโอที่แสดงก็จะเป็นวิดีโอที่เราติดตามผู้คนใน TikTok นะครับ แล้วก็ถ้าเราเลือกเป็นแท็บสำหรับคุณ อันนี้จะเป็น วิดีโอที่ TikTok แนะนำให้เรานะครับ ซึ่งจะอ้างอิงจากข้อมูลความสนใจที่เราเลือกก่อนหน้านะครับผม เมื่อเราเข้ามาสู่ในหน้าแรกของแอป TikTok แล้วนะครับ ให้เพื่อนๆไปที่แท็บที่มีคำว่าฉันนะครับ แล้วก็จิ้มไปที่คำว่าสมัครสมาชิก จะมีตัวเลือกนะครับ ให้เราสมัครผ่าน เบอร์โทรศัพท์อีเมล Facebook บัญชี Google บัญชี Gmail นะครับ แล้วก็บัญชี ไลน์ ผมจะเลือกเป็น ใช้โทรศัพท์หรือว่าอีเมลนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดของเรานะครับผม อ่าหน้านี้ให้เพื่อนๆใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับที่ต้องการสมัคร หรือ ถ้าต้องการสมัครโดยการใช้อีเมลนะครับก็เลือกเป็นเป็นที่แท็บอีเมลตรงนี้นะครับ ผมจะเลือกเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น ที เอช บวกหกสิบหกนะครับผม เมื่อใส่เบอร์เสร็จแล้วจิ้มไปที่คำว่าส่งรหัส จะมีรหัส ส่งมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับเป็นเลขสี่หลัก โดยเราจะต้องใส่ ภายใน หกสิบวินะครับ จากนั้น ให้เราทำการกำหนดรหัสผ่านนะครับผม ซึ่งรหัสผ่านนะครับจะต้อง มีอย่างน้อย แปดถึงยี่สิบ ตัวนะครับจากอย่างน้อยสองหมวดหมู่ ก็คือเป็นตัวอักษรผสมกับตัวเลขนะครับ ทำการสร้างรหัสผ่านให้เรียบร้อยแล้วก็จิ้มไปที่คำว่าถัดไปนะครับผม ถัดมานะครับ ตัวแอปก็จะให้เราสร้างชื่อผู้ใช้ ใน TikTok นะครับผมซึ่ง ขั้นตอนนี้ผมขอข้ามไปก่อนนะครับเพราะว่าเราสามารถ ตั้งชื่อได้ภายหลัง เสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะเข้ามาสู่ใน หน้าแรกของ TikTok นะครับ ทีนี้ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆมาที่ แท็บของฉันนะครับที่อยู่มุมขวาล่าง จิ้มไปที่จุด สามจุดนะครับที่อยู่มุมขวาบน ไปที่คำว่าจัดการบัญชีของฉัน เราก็จะพบกับ Tik Code นะครับก็คือจะเป็น คิว อาร์ Code ของ TikTok ของเรานะครับซึ่งเราสามารถ บันทึกไว้แล้วก็ไว้ส่งกับเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆต้องการ แอดเราเป็นเพื่อนก็สามารถที่จะยิงโค้ด TikTok ของเราได้นะครับ แล้วก็ทำการเพิ่ม อีเมลนะครับแนะนำว่าให้เพิ่มอีเมลด้วย เสร็จเรียบร้อยนะครับกับการสมัคร บัญชีแอป TikTok นะครับผม ส่วนการใช้งานนะครับเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ